I wanna follow
สวยไหมคะ ดูนมนางไม่ต้องดูหน้านะคะ ขำขำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปหลีเป๊ะนะ แล้วตอนนี้อยู่ที่ airport ค่ะหน้ามันจะแบบไฮแกแบบมีความมึนงงนิดนึงนะคะ แล้วก็ดูความชิลของการแต่งตัวนะคะ ใส่กางเกงนอนรองเท้าแตะเฮ้ยคืออะไร ตอนนี้เราก็อยู่บนแท็กซี่กันแล้วนะคะ ซึ่งเวลาที่แบบออกจากสนามบินมา เขาก็จะแบบมีแท็กซี่ให้เราเลือกหรือแบบมีอย่างอื่นเนาะ แต่ว่าแท็กซี่ก็น่าจะสะดวกสุด อันนี้ที่นั่งมาก็จะเป็น 3 คนอยู่ที่ราคา 1,800 นะคะ ตกคนละ 600 บาทนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปท่าเรือกันนะ แล้วก็ไปต่อเรืออีกรอบนึงนะ ซึ่งการเดินทางมันก็เสียเวลาเฉพาะรถอย่างเดียวก็ประมาณ1ชั่วโมง40แล้วนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะนั่งเรือนานแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่า สวัสดีทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาถึงที่ที่หนึ่งนะเขาเรียกว่าเกาะไข่นะ ซึ่งเป็นสถานที่เที่ยวของที่นี่นะคะ ให้ดูน้ำเฮ้ยมีความแบบน้ำใสเวอร์ Oh my god ฟ้าเขียวว้าวว้าวว้าว man
น้ำใส
จริงๆวู้ฮู้ มี ดูมีความใสนะคะ แล้วเราก็ต้องต่อเรือไปอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อ ไปที่พักของเรา จึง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  ไปแล้วเรากำลังจะไปกันแล้ว ไปไหนคะ ไปไหนไม่รู้กำลังจะกลับที่พักนะคะ ซึ่งทั้งเรือมีกันอยู่3คนค่ะ <laughs> ที่พักชื่ออะไรนะคะ อะไร อะไรรีสอร์ท something นี่ก็คือรีสอร์ทนะคะที่เราพักกันนะ แล้วก็ลักษณะรีสอร์ทจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วห้องที่เราพักกันก็จะเป็นห้องนี้นะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะแต่งหน้ากันนะคะ แต่ว่าเมื่อผู้หญิงมาอยู่โต๊ะเดียวกันนะคะสภาพโต๊ะเครื่องสำอางจะเป็นแบบนี้
เพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราออกมากันข้างนอกแล้วนะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่บนเรือ ซึ่งอาจจะเห็นว่าดิฉันไม่ได้พายนะคะ เนื่องจากพายไม่เป็นก็เลยถือกล้องได้อย่างเดียวนะคะ น้ำมันใสมาก เดี๋ยวจะให้ดู มันใสแบบเฮ้ยแกมันบ้าไปแล้วอ่ะ มันเป็นการมาหลีเป๊ะครั้งแรกนะคะ ที่มีความตื่นเต้นนะ แล้วก็วันนี้แต่งหน้าแบบออกผิวแทนๆ เห็นปะ ให้มันเข้าหน่อย โอ้โหดูคนพายของเรานะคะ ดูหน้าคนพายด้วยนะคะ พายคนเดียวนะคะ เพราะเราพายไม่เป็นนะคะ เมื่อวานนะคะ เราไม่ได้ถ่าย vlog ห้องกันนะ ห้องที่มาพักนะคะเขาก็จะเป็นแบบ <laughs> เขาก็จะเป็นห้องประมาณนี้ แล้วตรงนี้มีความพีคกว่า เมื่อผู้หญิง3คนมาอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วโต๊ะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันก็จะแบบสวยๆหน่อยอะค่ะ ขอดูนมหน่อย พามาลงน้ำอีกแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะพามาดูนมสาวๆโอ้โห ดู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 จ้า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  สาวกำลังซูมนมอยู่ <laughs> สวยไหมคะ ดูนมนางไม่ต้องดูหน้านะคะ <laughs> ขำขำ อันนี้เป็นรีสอร์ทอีกที่หนึ่งนะคะ <laughs> กินแบบดูดิดูสมหน้าคนใจร้าย
โหยหาความรักความเมตตา หิวความ
ไม่โอเค มันไม่เปรี้ยวเนาะ โอ้โหขนาดนั้นเลยนะคะ
โหยหาความรักความเมตตา
สวัสดีค่ะ นี่เป็นเช้าของอีกวันนะคะ ซึ่ง วันนี้มีความไม่แต่งหน้าแทนเหมือนเมื่อวานแล้วนะ ก็แต่งหน้าโทนประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีตั้งหูเปลือกหอยด้วยนะ ซึ่งตอนนี้กำลังกินข้าวเช้านะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้จึง ดูหน้าด้วยนะคะ ยังไม่ตื่น จึงยังไม่ตื่นนะคะ
หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้ก็ออกไปถ่ายรูปเล่นมานะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เข้ามาเก็บของเนาะ แอมก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแบบในกระเป๋ามีอะไรบ้างนะ มันอาจจะแบบ มันอาจไม่ใช่อาจมันรกๆหน่อยนะ มีพวกเสื้อผ้าเครื่องหนีบผมขาตั้งกล้องนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเห็นความรกรกยังเห็นได้ชัดนะ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของที่แบบใช้ในพวกห้องน้ำนะคะ ก็ทั่วไปนะคะ แต่ว่าอันที่ขาดไม่ได้นะ ก็จะเป็นอันเนี้ยโฟมล้างหน้าที่ใช้แบบใกล้จะหมดแล้วนะของ Clean and Clear นะคะ เป็นแป้งของ Cathy Doll นะ เป็นแป้งซับมันนะคะ ก็ใช้ดีนะ ส่วนอันนี้ก็จะเปิดให้เพื่อนๆดูนิดนึงเนาะว่าแอมพกอะไรมาประมาณไหนบ้างนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะบางทีมาแบบต่างจังหวัดหรือว่ามาทะเลอย่างเงี้ยแอมก็จะพกแบบเป็นกระเป๋าใบเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีแป้งฝุ่นศรีจันทร์สเปรย์ที่แบบจะอัดให้หน้าเราแบบมันไม่ oily นะคะ ก็คือของ Urban Decay เนาะแล้วก็รองพื้นที่เตรียมมาในทริปนี้นะคะ จะเป็นของ Chanel นะ ซึ่งตัวเนี้ยคนที่แบบหน้ามันหรืออะไรเงี้ยควรจะไปลองนะคะ เพราะว่าเนื้อมันจะบางแต่ว่าคุมมันดีเนาะมันมีทั้งคอนซีลเลอร์มี contour มีไฮไลท์มี blush on แบบครีมเนาะเพราะฉะนั้นมันจะได้แบบไม่เปลืองเนื้อที่นะคะ แต่ว่าสภาพมันก็จะแบบเยินๆไปนิดนึงนะคะ ก็มีของประมาณนี้เนาะเพราะว่าเพื่อนๆขอกันมาเยอะแล้วว่าทำไมไม่ทำแบบเปิดกระเป๋าเวลาเดินทางสักทีกระเป๋ามันก็รกแบบนี้ก็แหละก็เลยไม่ค่อยอยากเปิด ประมาณนี้จ้า เรากำลังจะโบกมือลาที่นี่บุยบุยแล้วเจอกันใหม่นะ อะไร นี่จะขึ้นเรือด้วยกันไง <laughs> อ่ะ
บ๊ายบายกันเอง
bye bye กันเอง เรากำลังจะกลับแล้วนะทุกคน ซึ่งถ้ากลับไปต้องคิดถึงที่นี่มากแน่ๆ ไปกลับเลยดีกว่า ชึ่งมาถึงบนเรือหลิว นะฮูให้เกียรติกางเกงด้วย
นี่มึงโฟกัสกางเกงกูมาทุกวันเลยนะ นางแอมมี่
ทุกคนจะให้ดูน้ำแหละว่าแบบ มันใสแบบนี้เลย เราขึ้นท่ามาแล้วนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ก็อยู่บนแท็กซี่นะกำลังจะ เดินทางไปที่ airport นะคะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะ ลุกดิ๊กแหละ ฮัลโหล สวัสดีทุกคน เมื่อกี้นะคะ เราก็ไปโหลดกระเป๋ามาแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะอยู่ที่สนามบินหาดใหญ่นะกำลังจะบินกลับกรุงเทพนะคะ ซึ่งเป็นทริปที่แบบเฮ้ยสนุกสนุกนะคะ ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครสนใจ ทุกคนก็จะนั่งเล่นโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ไม่มีความสนใจนะคะ โอเค นั่นแหละ vlog นี้ก็มาทำแบบสนุกสนุกนะสำหรับการไปหลีเป๊ะครั้งแรกนะคะ ถ้าใครชอบ vlog การเที่ยวนะคะ หรือว่าอยากให้ไปกินอะไรนะ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะ และเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย